เริ่มกันที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพวกเขานะครับเพราะว่านักเตะคนสำคัญของพวกเขากลับมาลงซ้อมได้แบบเต็มรูปแบบนะครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ถือว่ามาได้ถูกช่วง เพราะว่าเมื่อวานวันสองวันนี้นะครับ มีแต่ข่าวไม่ค่อยดีเกี่ยวกับกองหลังอย่างกาเบรียลมากันเยสที่ เจ็บ หนึ่งถึงสอง เดือนตามรายงานข่าวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะหายไปนะครับ หกถึงเจ็ด เกมด้วยกันนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับเป็นรายงานข่าวจากสื่อในลอนดอนนะครับ บอกว่าโอเดการ์ดนะครับที่ น่าจะทราบกันดีว่าเขาเจ็บหัวเข่าไปตั้งแต่เกมชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ เมื่อเดือนตุลาคม แล้วก็พลาดลงช่วยทีมเนี่ยไปแล้ว เจ็ด นัดด้วยกันนะครับ รวมถึงพลาดการเล่นให้ทีมชาตินอร์เวย์ในช่วงเบรกทีมชาติด้วยนะครับ ล่าสุดก็มีรายงานนะครับว่ามีโอกาสสูงที่มาร์ตินโอเดการ์ดจะพร้อมสำหรับเกมดาร์บี้แมตช์ที่ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้นะครับในวันเสาร์นี้ นะครับผมใช่วันเสาร์ถูกแล้ว
ค่ะ <laughs>
<laughs> นะครับผม แต่ว่าก็ต้องรอดูครับว่ามิเกลอาร์เตต้าเนี่ยจะ ใช้งานมาร์ตินโอเดการ์ดเลยไหมนะ ครับแต่ก็คาดกันว่าเขาน่าจะนั่งเป็น
Need to find a good balance, and
สำรองก่อนแล้วก็
and for me, I feel like it's a, it's a good thing, you know.
อาจจะได้ลงสนามในช่วงสักครึ่ง
I think um,
ชั่วโมงสุดท้ายหรือ
what we do here is so intense, you know.
ยี่สิบนาที สุดท้าย อันนี้ก็
It's uh, we're so busy, you know, with games and
แล้วแต่ว่าสภาพเกมวัน นั้นจะเป็นยังไง
so much going on. So
ค่ะ
นะครับผมส่วนคนอื่นๆนะครับวิกเตอร์โยเคเรสนะครับก็ไม่น่าจะ
for me, I
กลับมาได้นะครับแต่ก็มีรายงานเหมือนกันว่าอาจจะต้องรอเช็คความฟิตอีกทีนึงเผื่อว่าอาจจะได้มานั่งสำรองเหมือนกันนะครับในขณะที่ผู้เล่น
ค่ะ
ตัวหลักคนอื่นๆที่บาดเจ็บนะครับ เจ็ดรายนะครับกาเบรียลมากันเยสอันนี้รู้กันอยู่แล้วนะครับริคาโดคาลาฟิออรี่อันนี้ก็เช็คฟิตนะครับวิกเตอร์โยเคเรสก็อีกคนหนึ่งที่เช็คฟิตแล้วก็ไม่น่าจะมีส่วนร่วมกับเกมแน่นอนก็คือกาเบรียลมาติเนลลี่โนนี่มาดูเอเก้กาเบรียลเชซุสและก็ไคฮาแวตที่เลื่อนการคัมแบ็กออกไปนู่นเลยครับน่าจะต้นช่วงกลางเดือนธันวาเลย
ใช่แล้วค่ะเจ็บซ้ำอะนะอืม
นะครับผม ใช่นะครับผมคืนอาทิตย์คืนอาทิตย์ขออภัยคืนวันอาทิตย์
แต่ว่า ค่ะ <laughs>
<laughs> จำวันผิดวันเสาร์มันลิเวอร์พูลฟอเรสต์ขออภัยขออภัย
เมื่อกี้หนูก็ขออภัย เหม่ออยู่เหมือนกัน
เออนะครับผม อ่ะ
ค่ะ เมื่อกี้บอกว่ามีบอกว่าปืนใหญ่เนี่ยหนาวมากอยู่นะ ปืนใหญ่ยังหนาวอยู่นะ
ก็ขอให้หนาวต่อไปเรื่อยๆแล้วกันเออนะครับอันนี้เป็นคำอวยพรนะครับไม่ได้คำไอ้นี่แต่อย่างใด
<laughs> ค่ะ <laughs> แต่ว่าคำดูแปลกๆ
เอออาจจะแปลกๆนิดนึง
<laughs> ค่ะ
อ่ะนะครับ
ป่ะไปต่อกันนะคะที่ ยังอยู่ในเรื่องของ อาร์เซนอล ค่ะ อันนี้เป็นฝั่งของซาก้านะคะบูกาโยซาก้า อาร์ เอ็ม ซี Sport ค่ะ สื่อของฝรั่งเศสเนี่ยออกมารายงานนะคะว่าซาก้ากำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับ อาร์เซนอล ค่ะ ซึ่งตามรายงานเนี่ยระบุเอาไว้นะคะว่าการเจรจาเนี่ยยังดำเนินต่อไป
อ่า
แต่ว่าทั้งสองฝ่ายก็มั่นใจว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับการต่อสัญญาไปจนถึงปี สองพันสามสิบ เลยค่ะ แทนที่สัญญาฉบับเดิมนะคะที่จะหมดลงในปี สองพั พันยี่สิบเจ็ด นะนะคะ โดยอันเดรียเบต้าแบต้าค่ะ ผู้อำนวยการกีฬาของอาร์เซนอลนะคะ ก็กำลังเดินหน้าจับบรรดานักเตะตัวหลักของทีมมาต่อสัญญาใหม่กันนะคะ โดยหลังจากที่ สอง เซนเตอร์จอมแกร่งอย่างวิลเลียมซาลิบา แล้วก็กาเบรียลมากันเยส ต่อสัญญาใหม่ออกไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งรายต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นคิวของซาก้านั่นเองนะคะ
อืมนะครับก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะ
สำหรับบูกาโยซาก้านะครับคงกำลังคุยเรื่องรายละเอียดส่วนตัวอีกเล็กน้อยก็น่าจะประกาศออกมาในเร็วๆนี้นะครับสำหรับการต่อสัญญาออกไปของบูกาโยซาก้านะครับไม่ได้แซะครับแค่บอกว่า
ค่ะ
<laughs> อวยพรเรียกเขาว่าคำอวยพร <laughs> อวยพรให้ หนาวจนถึงเดือน พฤษภา
หนาวไปยาวๆนะคะ
หนาวหนาวไปจนถึงตอนนั้นเลยแล้วกันนะนะครับผมแถวแนวแถวนั้นแถวเดือนห้าเดือนหกอะไร
ค่ะ <chuckles>
เออนะครับอ่ะแต่ว่ามันมีข่าวนี้เพิ่มเติมมาด้วยครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับโรดริโก้ครับแนวรุกทีมชาติบราซิลก็ออกมาแสดงความมุ่งมั่นนะครับว่าต้องการต่อสู้เพื่อโอกาสลงสนามมากขึ้นกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดภายใต้การคุมทัพของชาบีอลอนโซนะครับหลังจากที่ฤดูกาลนี้เนี่ยตัวเขาเองก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามแล้วก็ลงตัวจริงไปเพียงแค่สามเกม จากสิบกว่าเกมนะครับของมาดริดในทุกรายการในในซีซั่นนี้เนี่ยนะครับซึ่งก็มีข่าวลือหนาหูเลยครับจากสถานการณ์ของเขาเนี่ยว่าโอ้โห
ค่ะ
ย้ายแน่มกราเลยไหมหรือจะซัมเมอร์นะครับซึ่งหลายทีมนะครับจากอังกฤษนะครับจาก
ค่ะ
ลีกอื่นๆเนี่ยพร้อมที่จะคว้าตัวไปร่วมทัพนะครับ ก็ไม่รู้ว่าค่าตัวประเมินค่าตัวประเมินนี้น่าจะอยู่ประมาณแปดสิบมั้งแปดสิบ
ค่ะ
เจ็ดสิบแปดสิบแถวๆนี้ประเมินรวมถึงราคาที่จะซื้อจะขายนะนะครับประมาณนี้ก็คงจะซื้อกันได้ครับสำหรับแนวรุกชาวบราซิล
ประมาณ
คนนี้นะครับแต่ว่าการที่เจ้าตัวออกมาบอกว่าไม่ไปไหนครับจะอยู่สู้เพื่อขอเอาชนะใจชาบีอลอนโซให้ได้นะครับก็ทำให้หลายทีมอกหักนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
ทีมจากอังกฤษก็มีรายในรายของอาร์เซนอลนะครับที่ก็มีข่าวก่อนหน้านี้ว่า
ค่ะ อยากได้
ใช่อยากได้แล้วก็พิจารณาอย่างจริงจังเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ว่าก็จบไม่ลง
อืม ใช่
นะครับผมแล้วก็ยังมีหลายทีมรวมถึงสเปอร์ด้วยนะครับสเปอร์เมื่อวานก็เพิ่งจะทำข่าวไปว่าให้ความสนใจที่จะดึงตัวมาร่วมทัพในเดือนมกราคมนี้เลยแต่ว่า
ค่ะ
ก็คงจะ
ไม่น่า
ไม่มีสิทธิ์
ค่ะ
ก็คงจะไม่มีไม่มีโอกาสเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ โอกาสอาจจะเหลือน้อยแล้วเพราะว่าตัวนักเตะเองยังมุ่งมั่นที่จะอยู่กับเรอัลมาดริดต่อไป
นักเตะยังไม่ได้อยากออกอะนะคะ
นั่นเอง ใช่นะครับผมก็เป็นความเคลื่อนไหวของอาร์เซนอลก่อนทำศึกใหญ่นะครับนอร์ทลอนดอนดาร์บี้กับสเปอร์ในคืนวันอาทิตย์นะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
<laughs> คืนวันอาทิตย์นี้ นะครับ ส่วนสเปอร์เองก็ ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรมากนะครับ ล่าสุดที่เห็นเนี่ยก็คือเหมือนจะไปหาซื้อผู้รักษาประตูระดับ World Class
เพิ่ม ค่ะ
นะครับมาแทนวิคาริโอนั่นเองนะครับ ประมาณนี้แต่ว่าเตะวันอาทิตย์ไม่วันวันพรุ่งนี้หรือวันอาทิตย์ก็น่าจะมีแบบพวกอัปเดตตัวเจ็บใช่
ค่ะ แถลงข่าวหรืออัปเดตอ่ะ
ออกมาก็ติดตามทาง
ค่ะ
Sport Corner ของเรานี่แหละครับ
ค่ะ